คะค่ะค่อยๆบีบหนูจะอาจจะตัดรูใหญ่ไปนิดนึง
ใจเย็นๆพี่เก๋
อุ้ยเสียง ไม่เป็นไรเครื่องเครื่องไม่ค่อยร้อนแล้วเพราะว่าหนูปิดเครื่องแล้ว
อย่าลืมนะก็ต้อง
คือเวลาบีบทุกครั้งคือเราจะต้องปิดเครื่องก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะกลัวเราจะบีบตัว
จ้ะ เพื่อ
ให้มันตรงกลาง
อันสุดท้ายอ่ะพี่
นี่นะคะ
ใช่
อืม
พี่น้องน้องการแม่กำลังทำขนมนะลูก เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะจ๊ะนี่คือพี่น้องคริสเตียนทั้งนั้นแหละจ๊ะที่มาเป็นพระพรให้กับแม่
เต็มทูบใช่ไหมให้เต็มคุณครูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของของยี่ห้าก็น่าได้อยู่นะ
พอ พอไหมพอยังหมีพอยัง
อ่านิดนึงนิดนึงอ่ะเอามาทางนี้หน่อยก็ได้ค่ะ
เลยขอบขอบหลุดขอบแล้ว
ขอบเออเออ
อ่า
ใจเย็นๆพี่เก๋ไม่ต้องรีบ
นะคะ อ่าแล้วก็ช่วยหนูอาจจะใส่เยอะไปหน่อยก็เลยเลยยังไม่พอดีคนทำเนาะ
เพราะยังเพิ่งยังเพิ่งเริ่ม
ก็อันนี้ก็และถนัดแบบไหนลองดูหนูหรือไม่ก็เราไม่ถนัดแบบนี้เราสามารถเราเอาช้อนตักได้ใช่
อ๋อ
อืม
เนาะ
พี่เก๋แค่มือแกใช้ได้ข้างเดียวไง
อันนี้ แบบว่าเราเอาความเร็วอะเนาะ
อืม
พี่แนนทักทายลูกหน่อย
เราหนูก็เริ่มมือไฟกับความเร็ว
สวัสดีครับน้องอะไรนะน้องการ
น้องการ
อ๋อน้องการกับแม่เก๋
อันนี้ก็หน่อยอ่า
พระเจ้าอวยพรนะครับน้องการเป็นพรให้กับคนอื่นเถอะครับ
สีไม่ติดกระทะเอ้ยไม่ติดแน่ที
ใช่พยายามอย่าอย่าเอาอะไรไปขูดมัน
โอเค
ไม้เสียบลูกชิ้นอะเตรียมไว้สักอันสองอัน
อ่าเรียบร้อย
อ่า
อ่าเราก็ปิด
นี่ปิดแล้วค่อยเปิดไฟ
ล็อกมันแล้วก็เปิดไฟอย่างเงี้ยแหละหน้าตาหน้ามันก็จะสวยหน่อยแหละดูอย่างนี้อันนี้ไฟมันร้อน
นะคะ
ถ่ายแล้ววิดีโอ
นี่ไงพี่เก๋
ถ่ายรูปเห็น
ถ่ายที่ไงเอาเครื่องพี่เก๋ถ่ายอยู่
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวรอถ่ายอีกทีตอนมันสุก
อืม